ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูจีอีกเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ที่ตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับการเขียนนั่นเองนะคะ ท สองจุดหนึ่ง ม สองทับสองนะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนบรรยายและการเขียนพรรณนานั่นเองนะคะ กลับมาพบกับครูจีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้การเขียนบรรยายและก็การเขียนพรรณนาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนี้เราได้เรียนกันเรื่องโวหารในการเขียนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ย โวหารในการเขียนมีทั้งหมดห้าโวหาร คือพรรณนาโวหารที่ครูบอกว่ามันเป็นการเพ้อฝันใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าบรรยายโวหารคือการบอกเล่าเรื่องราว แล้วก็อะไรอีกลูก อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบ แล้วก็เทศนาโวหารคือการสั่งสอนและห้าสาธกโวหารคือการยกตัวอย่างนั่นเองนะคะ ซึ่งการเขียนเรียงความไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรียงความหรือการเขียนบรรยาย การเขียนพรรณนาแบบนี้ ก็จะต้องใช้โวหารในการเขียนทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนิดนึงเนาะ อ่า จะมีสิ่งแทรกรบกวน ต่อมานักเรียนมาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้การเขียนบรรยายและการเขียนพรรณนาเนี่ยคืออะไรนะคะ เรามาดูกันที่ความหมายของการเขียนกันก่อนเนาะ ในที่นี้เขาบอกว่าความหมายของการเขียนหมายถึงการถ่ายทอดความรู้ ความรู้สึกนึกคิดเรื่องราว ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ โดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดไปยังผู้รับนั่นเองเหมือนครั้งก่อนเลยที่ครูก็ได้อธิบายคำว่าการเขียนไปแล้วนะคะ ความหมายของการเขียนเนาะ อันนี้ก็เหมือนมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมีคำถามชวนคิด การเขียนมีความสำคัญอย่างไรจำได้ไหมเอ่ย เขาบอกว่าอะไรครั้งก่อนก็บอกว่าการเขียนช่วยถ่ายทอดเรื่องราวไปยังผู้อ่านได้ตรงตามความต้องการ และเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ของตนเองนั่นเองนะคะ คำถามชวนคิดข้อต่อมา แล้วการเขียนงานที่ดีจะต้องทำอย่างไรจำได้ไหมเอ่ย ครั้งก่อนเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องโวหารการเขียนเนาะ ในที่นี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนและก็เขียนถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของผู้เขียนที่ดีเนาะ เอาต่อมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เข้าเรื่องการเขียนบรรยายของเรานะคะ เขาบอกว่าการเขียนบรรยายคือการเล่าเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องโดยให้เห็นจากให้เห็นอะไรบ้างฉากสถานที่ เหตุการณ์ เวลาบุคคล สภาพแวดล้อม เนื้อหาในการเขียนบรรยายอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่า เช่น เป็นประวัติบุคคลก็ได้ เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ หรือเป็นเรื่องสมมุติก็ได้ เช่น นิยาย นิทาน เรื่องสั้นที่มีการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเคยเขียนหรืออ่านนิยายมาก็เป็นได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายที่เป็นเอ่อนิยายวายหรือนิยายที่เป็นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่านในเอ่อไม่ต้องอ่านในหนังสือแล้ว แต่เป็นอ่านในโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมคะเออมี รูปแบบการอ่านที่แตกต่างออกไปเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการพิมพ์เนี่ยก็เป็นการเขียนอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูกันดีกว่า เขาบอกว่าการเขียนบรรยาย การบรรยายคืออะไร เออ ในที่นี้เขาบอกว่าการบรรยายคือการเล่าถึงเหตุการณ์นั้นๆว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เพื่ออะไร ผลที่ได้เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ส่วนการเขียนบรรยายก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นการเขียนเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยแสดงถึงอะไร ให้เห็นสถานที่ สถานที่เกิดเหตุ สิ่งแวดล้อมบุคคลตลอดตลอดจนผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นๆ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องสมมุติขึ้น หรือที่เรียกว่าเรื่องแต่งขึ้นก็ได้นั่นเอง นะคะ ส่วนในที่นี้การเขียนบรรยายเขาบอกว่าการเขียนบรรยายหมายถึงการเขียนถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการแสดงให้เห็นถึงอะไรสถานที่ เกิดเหตุสภาพแวดล้อมบุคคลตลอดจนเรื่องที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์นั้นๆนั่นเอง ซึ่งครูก็ได้กล่าวไปแล้วเมื่อข้างต้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนมาขยายความอีกทีหนึ่งเนาะ มาทวนอีกครั้งนั่นเองนะคะ การเขียนบรรยายประเภทการเขียนบรรยายมีอะไรบ้างหนึ่ง อัตตชีวประวัติ อัตตะหมายถึงตัวตน หมายถึงตัวเราชีวประวัติก็คือประวัติของตัวเราเอง หรือการเล่าประวัติชีวิตของบุคคลต่างๆนะคะ อัตตะคือส่วน ส่วนตัวส่วนบุคคลเนาะ ข้อที่สอง เขียนเพื่อ บรรยายข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ สาม เรื่องที่แต่งขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วหลักการเขียนบรรยายละมีอะไรบ้าง นักเรียนลองดูลูก ข้อที่หนึ่ง ใช้ถ้อยคำกระทัดรัด ใช้ถ้อยคำกระทัดรัดในที่นี้ก็คืออ่านแล้วเข้าใจง่าย มีความหมายคมคาย ข้อที่สอง บรรยายตามลำดับเหตุการณ์ให้มันเป็นขั้นตอนไปลูกไม่ใช่ข้ามไปข้ามมานะคะ จะคนอ่านจะสับสนนั่นเอง บรรยายโดยไม่ทำให้ผู้อ่านสับสน ข้อที่สาม จุดประทับใจ ควรมีเหตุการณ์หรือจุดที่เป็นยังไง ทำให้ผู้อ่านรู้สึกประทับใจนั่นเองนะคะ จะได้กระตุ้นให้ผู้อ่านอยากอ่านเรื่องของเราด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมาข้อที่สี่บรรยายต่อเนื่องในที่นี้หมายถึงอาจแทรกบทพรรณนา ข้อคิดเห็นความรู้เป็นเหตุและเป็นผลเพื่อประโยชน์ของผู้อ่านได้นั่นเองนะคะ สามารถแทรกเข้าไปได้ ข้อสังเกตของการเขียนบรรยายคืออะไร เขาบอกว่าการเขียนบรรยายไม่มีการสอดแทรกความรู้สึกลงในการเขียนนะคะ สอดแทรกอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนนะคะ ไม่ได้แสดงอารมณ์นะจ๊ะ เอาดูตัวอย่างอันนี้บ้าง ตัวอย่างการเขียนบรรยายในที่นี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะไม่ได้ไม่ได้มีเพียงย่อหน้าเดียว ย่อหนึ่งย่อหน้าหนึ่งใจความสำคัญนะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องใจความสำคัญของส่วนนั้นนั่นเอง เรื่องต้องมีความเป็นเอกภาพนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเดียวกันตลอดทั้งเรื่องนะคะ รวมทั้งสัมพันธภาพที่หมายถึงมีความสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่องนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีวรรคเดียวหรือย่อหน้าเดียวนั่นเองนะคะ อันนี้เขาบอกว่าอะไร ในนี้เนื้อหาในนี้เขาพูดถึงอะไร ทำความรู้จักผีตองเหลือง ชนกลุ่มน้อยในจังหวัดน่าน อันนี้อ่านว่าอะไรลูก มาลาบลีเหรอ เออ ปัจจุบันมีประชากรอยู่ประมาณ สามร้อย หรือน้อยกว่านี้ นับเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย อาศัยใกล้ชายแดนไทยลาว และเป็นชนเร่ร่อนเก็บของป่าและล่าสัตว์ สำหรับในประเทศไทยมีชาวมาลาบลี อาศัยอยู่ในเขตอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ในอำเภอเวียงสา และอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน ประชากรรวมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ชนกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าคนป่า หรือมาลาบี ไม่ชอบถูกเรียกว่าผีตองเหลือง แต่ผู้อื่นในที่ราบคุ้นเคยกับคำว่าผีตองเหลือง อาจเนื่องมาจากว่า อาจเนื่องมาจากคนป่ากลุ่มนี้มักชอบหายตัวไปอย่างว่องไว เมื่อเผชิญกับคนแปลกหน้า จะทิ้งไว้เพียงเพิงพัก ซึ่งมุงด้วยใบตองกล้วยป่า ที่ผ่านการใช้งานมาหลายวัน จนใบตองเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นใบตองเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นใบตองสีเหลืองนั่นเองนะคะ มาลาบีเป็นกลุ่มชนพันธุ์มองโกลอยด์ดั้งเดิม เป็นกลุ่มชนเร่ร่อนไม่ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง เดิมมีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดสายบุรี ประเทศลาว ต่อมาเริ่มอพยพไปอยู่ตามที่ต่างๆ เช่นแถบภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ แถบภูกระดึง จังหวัดเลย และตามดอยสูงทางภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันมาลาบีอาศัยอยู่ในที่กระจัดกระจายตามหมู่บ้านต่างๆ ในเขตจังหวัดแพร่และน่าน การตั้งถิ่นฐานของมาลาบี ปกติพวกนี้ จะอพยพ ตามลักษณะภูมิประเทศที่ อุดมสมบูรณ์ โดยจะอาศัย อยู่ในแต่ละพื้นที่เป็นเวลา ห้าถึงสิบ วัน แล้วก็จะย้ายไปที่อื่นดังนั้นเขาไม่ได้อยู่เป็นที่นะคะ มลาบีบรีบรีเออเป็นกลุ่มสังคมล่าสัตว์ จำนวนสมาชิกที่จะอาศัยอยู่ในบริเวณหนึ่งๆจะมีจำนวนประมาณ สิบถึงสิบห้า คน เมื่อเวลาเมื่อเวลาชนเผ่าพบกับพบหรือเจอกันให้ดูลักษณะที่ใบหู คือมีใบหูเจาะรูไว้หรือไม่ ถ้าเจาะไว้ถือว่าเป็นพวกเดียวกัน โอ้ อันนี้ เขาก็เป็นที่มาของอะไรผีตองเหลืองที่คนไทยเราชอบเรียกเขาว่าผีตองเหลืองนะคะ เขาไม่ได้ชอบนะ แต่ด้วยความอะไรลักษณะการเป็นอยู่ของเขาทำให้คนไทยไปเรียกเขาแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ไม่เป็นที่ อันนี้ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเป็นการบรรยายนั่นเองว่าลักษณะของชาวมลาบีเนี่ยคืออะไรนั่นเอง นะคะเอามาดูต่อดีกว่า ในนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นรูปมีรูปภาพประกอบด้วยเห็นไหม อันนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเขา นะคะ ก็คือจะใช้ใบตองสีเขียวสร้างเพิงพักนั่นเอง แล้วก็เป็นยังไงคะ แล้วเมื่อมันเหลืองเขาก็จะเหมือนย้ายที่ไปนั่นเองนะคะ อยู่ไม่นานเนาะ ในที่นี้ตัวอย่างเขาบอกว่า ชาวผีตองเหลืองเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งในประเทศไทย อาศัยอยู่ในป่าลึกทางตอนเหนือของประเทศ ชาวผีตองเหลืองจะอายและกลัวคนแปลกหน้ามาก โดยมากมักจะปกปิดร่างกายด้วยใบไม้ พวกนี้สร้างที่อยู่โดยใช้ใบตองมุงหลังคา พอใบตองเป็นสีเหลืองก็จะอพยพย้ายที่อยู่ใหม่ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งจึงเรียกว่าผีตองเหลือง อันนี้คือตามคำที่คนไทยเขาเรียกนั่นเองนะคะอ่ะดูตัวอย่างต่อมา วันนั้นฉันตื่นนอนแต่เช้าเพื่อรีบเดินทางจากบ้าน มาที่มหาวิทยาลัย เพียงเพื่อจะถูกต้อนให้เข้าแถว จับมัดจุก ผม แต่งหน้าให้เลอะเทอะ เอาป้ายข้อความตลกๆมาแขวนคอ ล้อมซุ้มเตี้ยๆ ที่ต้องใช้การคลานเป็นหลัก ฉันคิดผิดหรือเปล่า ที่มางานรับน้องใหม่ครั้งนี้ เด็กเรียนอย่างฉันไม่เคยเห็นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวักน้อง ซึ่งฉันเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากความเบื่อหน่าย และอาจถึงขั้นโกรธเคือง ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นเห็นไหมเป็นการเขียนบรรยายเขาไม่ได้แสดง เขาก็จะอาจจะมีแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกเข้าไปนิดนึงว่าเออน่ามันดูน่าเบื่อหน่ายนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของเขานั่นเองนะคะ เป็นการบอกเล่า เป็นการบรรยายเรื่องราวของเขานั่นเองนะจ๊ะ ต่อมา สังเกตเขาบอกว่าเขียนบรรยายใช้เขียนภาษาสุภาพเรียบง่าย เน้นการอ่านเพื่อให้ทราบ ตามที่ผู้เขียนต้องการหรือเพื่อทราบข้อเท็จจริงนั่นเองนะคะ มักจะพบจากหนังสือเรียนรายงานหรือเป็นจดหมาย หรือเป็นการเขียนบอกเอ่อการบอกเล่าเรื่องราวโดยทั่วๆไปนี้ก็เรียกว่าการบรรยายได้เหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปการเขียนพรรณนาเรามาดูการเขียนพรรณนากันบ้างดีกว่านะคะ การเขียนพรรณนาเขาบอกว่าเป็นการให้รายละเอียดของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นบุคคล วัตถุสถานที่หรือเหตุการณ์ต่างๆ โดยพรรณนาส่วนประกอบแต่ละส่วนให้แจ่มแจ้ง หรือชี้ให้เห็นลักษณะเด่นของส่วนนั้นๆ ต้องใช้ทักษะในการเลือกสรรถ้อยคำเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการนั่นเอง ในที่นี้เขาบอกว่าการเขียนพรรณนาไอ้การพรรณนาเนี่ยเป็นการกล่าวไว้โดยละเอียดนั่นเองเพื่อให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยนึกเห็นเป็นภาพนั่นเองนะคะ ส่วนการเขียนพรรณนาก็คือการเขียนบรรยายอย่างละเอียดและประณีตโดยมุ่งเน้นให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกทางอารมณ์ เกิดมโนภาพหรือเกิดภาพจินตนาการนั่นเองนะคะ และจินตนาการในขณะที่อ่านมักจะนิยมเขียนพรรณนาในสภาพสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเป็นต้นเนาะต่อมาเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าการเขียนบรรยายมีประเภทกี่ประเภท เขาบอกว่าประเภทของการเขียนพรรณนาขออภัยลูกเมื่อกี้พูดถึงการเขียนบรรยายขออภัยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพรรณนามีกี่ประเภทเนาะหนึ่งพรรณนาธรรมชาติสองพรรณนาสถานที่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นสามพรรณนาลักษณะพฤติกรรมของบุคคลสี่พรรณนาความรู้สึกและอารมณ์ และห้าพรรณนาความคิดอ่าพรรณนาเพื่อให้รับรู้ถึงอะไร รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆนะ แต่เรารับรู้ได้จากความรู้สึกนั่นเองเนาะ หลักการเขียนพรรณนากันบ้าง ข้อที่หนึ่ง ใช้ถ้อยคำดี ในที่นี้เขาบอกว่า เลือกสรรถ้อยคำเพื่อให้สื่อความหมายหรือสื่อภาพสื่ออารมณ์ได้นั่นเองนะคะ ใจความดี ในที่นี้หมายถึงใจความต้องมุ่งให้เกิดภาพ แล้วก็เขาเรียกว่าเกิดอารมณ์ความรู้สึกสอดคล้องกับเนื้อหา ข้อที่สามใช้โวหารภาพพจน์ดี การเปรียบเทียบเพื่อให้ได้ภาพชัดเจน แล้วก็มักจะใช้ศิลปะในการใช้คำนั่นเองนะคะ ต่อมาสี่การใช้สาธกโวหาร ก็คือ การยกตัวอย่างเพื่อให้เกิดความแจ่มแจ้งนั่นเองนะคะ โวหารภาพพจน์เนี่ยนักเรียนสามารถลองไปศึกษาได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพวกสัทพจน์ อธิพจน์ อติพจน์ อุปมาแบบนี้นะคะ ก็มีเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวหากมีโอกาสคุณครูจะมาอธิบายให้เรียนฟังอีกทีจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนพรรณนากันบ้างดีกว่าเนาะ คนบนต้นไม้ เขาใช้แขนยันพื้นดิน อาการเหนื่อยอ่อน กลิ่นน้ำฝนบนใบหญ้า และกลิ่นไอดิน โชโซน โซน น่าจะเป็นโชนมากกว่านะ เออ เข้าจมูกวาบหวิว อยากให้มีใครสักคนผ่านมาพบ เพื่อพาเขากลับไปหาหมอในหมู่บ้าน มดหลายตัวเดินสวนขบวนผ่านไปมา มันไม่มีทีท่าจะสนใจเขาเลยแม้แต่น้อย เขามองดูมันอย่างเลื่อนลอย ทำไมมันถึงเฉยเมยกับฉัน ฉันคงรู้แน่ ฉันอยากให้มันเป็นคนจริงๆ ฉันจะต้องกลับบ้านให้ได้ เขาคิดพลาง เหม่อมองดูยอดสนของหมู่บ้าน หาดเสี้ยวเห็นอยู่ไม่ไกล ดวงอาทิตย์สีแดงเข้มกำลังคล้อยลง เหนือยอดไม้ทางทิศตะวันตก เออ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันมีเป็นยังไง เรารู้สึกเห็นภาพว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไง กำลังเหนื่อยอ่อนอยู่ กำลังนอนอยู่เนาะ แล้วเป็นยังไง เขามองเห็นมดเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยน่ากำลังจะป่วยด้วยนะ เขารู้สึกว่าเขาต้องกลับบ้าน แต่เป็นยังไง ยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีแรงเดินแล้วด้วยซ้ำไปนั่นเองนะคะ เขาก็มีการบรรยายภาพให้เห็นว่า เอ้ย ขณะเนี้ยที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองเนาะ ในที่นี้ข้อสังเกตเขาบอกว่าการเขียนพรรณนาจะใช้ภาษาสวยหรู มีการกล่าวเปรียบเทียบให้ผู้อ่านเห็นภาพเกิดจินตนาการ เกิดความซาบซึ้ง เหมือนผู้อ่านได้เห็นหรือสัมผัสด้วยตนเอง มักมีน้ำเสียงขึ้นลงในการอ่าน เน้นความรู้สึกอารมณ์มากกว่าเนื้อหาสาระนั่นเองนะคะ ในที่นี้ครูจีก็ขอแจ้งในที่นี้เลยในในคลิปวิดีโอนี้เลยว่าคุณครูเนี่ยจะมีให้นักเรียนเนี่ยทำงานหนึ่งชิ้น งานหนึ่งชิ้นในที่นี้ก็คือจะมีทั้งหมดสิบคะแนนนะคะ ก็จะให้นักเรียนเขียนบรรยายห้าบรรทัด เรื่องอะไรก็ได้ครูไม่ได้กำหนดเนาะ การเขียนบรรยายห้าบรรทัด แล้วก็เขียนพรรณนาอีกห้าบรรทัด นักเรียนก็วิธีการก็คือ เขียนไปเลยข้อที่หนึ่งการเขียนบรรยาย และนักเรียนก็บอกเล่าเรื่องราวของนักเรียนไป แล้วต่อมาก็ข้อที่สองการเขียนพรรณนาก็บอกเล่าเรื่องราวของนักเรียนไปนะคะ อย่างละห้าบรรทัดรวมกันเป็นสิบบรรทัดเนาะครูให้สิบคะแนนนะคะ ยังไงอย่าลืมทำมาส่งคุณครูด้วยนะ อยากเห็นแล้วว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยจะมีการเข้าใจไหมเอ่ยว่าความแตกต่างของการเขียนบรรยายกับการเขียนพรรณนานั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเราเรียนเรื่องอะไรกันนั้นต้องตามเอ่อต้องคอยติดตามชมนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ครูจีขอลาไปแล้วเนาะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ